ทุกคนเคยสงสัยกันไหมว่าทำไมผู้คนถึงมีความศรัทธาต่อพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช วันนี้เราจะพาไปหาคำตอบกัน มหาวิทยาลัยนเรศวรเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐ ตั้งอยู่ในจังหวัดพิษณุโลก ก่อตั้งเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2533 ภายหลังจากการยกฐานะขึ้นจากวิทยาเขตของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ โดยชื่อมหาวิทยาลัยนเรศวรนั้น ได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เพื่อสดุดีและเฉลิมพระเกียรติแด่องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช วีรกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา เนื่องด้วยพระองค์ประสูติที่เมืองพิษณุโลก และทรงเคยดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระมหาอุปราชครองเมืองพิษณุโลกมาก่อน และปัจจุบัน มหาวิทยาลัยนเรศวรเป็นศูนย์กลางการศึกษาในภูมิภาคภาคเหนือตอนล่างของประเทศไทย ในการสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช กองทัพภาคที่ 3 ได้ขอความร่วมมือจากกรมศิลปากรให้เป็นผู้ออกแบบและหล่ออนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ขนาด 2 เท่าคนจริง สูง 2.8 เมตร น้ำหนักประมาณ 2 ตัน เพื่อประดิษฐาน ณ มหาวิทยาลัยนเรศวร โดยมีนายสาโรจน์ จารักษ์ ผู้ชำนาญการจากกรมศิลปากร เป็นผู้ออกแบบอนุสาวรีย์และรูปหล่อ โดยเลือกออกแบบตอนที่พระองค์ทรงหลั่งทักษิโณทกจากสุวรรณภิงคารเพื่อประกาศอิสรภาพ ในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2535 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ทรงเททองหล่อพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ท่ามกลางความปิติยินดีของเหล่าพสกนิกรที่มาชุมนุมร่วมพระราชพิธีในวันนั้นอย่างคับคั่ง และในวันที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2536 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินมาเป็นองค์ประธานเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งเป็นทั้งสัญลักษณ์และศูนย์รวมจิตใจของชาวมหาวิทยาลัยนเรศวร
ก็ ต้องขอเกริ่นก่อนนะคะว่าในทุกๆที่นะคะที่เป็นสถานที่สำคัญหรือว่าสถานที่ที่เราจะไปสักการะนะคะไม่ว่าจะเป็นองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือว่าที่อื่นนะคะทุกๆที่จะมีกฎระเบียบแล้วก็เกณฑ์นะคะในการที่จะเข้าชมหรือว่าสักการะนะคะอย่างที่ลานสมเด็จนะคะก็ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรเยอะแต่ว่าเวลาไปก็อยากจะให้น้องๆนะคะก็ช่วยกันในเรื่องของการรักษาความสะอาดหรือว่าในเรื่องของสิ่งสกปรกต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะการที่เราจะกล่าวคำบูชาค่ะก็สามารถดูตรง หน้าแท่นองค์สมเด็จได้อย่างเงี้ยค่ะใช้ธูปทั้งหมด9ดอกในการไหว้นะคะก็ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าตอนกลางวันหรือตอนเย็นในการขอพรก็แล้วแต่ตามความเชื่อ นะคะว่าน้องๆอยากจะขอพรเกี่ยวกับอะไร ในคำถามนี้นะคะค่อนข้างจะเป็นในเรื่องส่วนตัว สักนิดหนึ่งนะคะอาจจะไม่ได้เป็นทางการมากถ้าจากประสบการณ์นะคะก็เอาประสบการณ์จากการเรียนเพราะว่าเรียนที่นี่นะคะแล้วก็จบที่นี่ส่วนใหญ่แล้วจะไปขอพรในเรื่องของการเรียนขอให้สอบผ่านในวิชาที่ยากๆหรือว่าสอบเข้าที่นี่หลังจากเรียนจบก็อาจจะขอพรในเรื่องของ การทำงานในทุกๆครั้งที่ขอพรไปในแต่ละครั้งก็ ประสบความสำเร็จทุกครั้งค่ะ
ครับในเรื่องของการ ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ประกอบพิธีหรือเป็นผู้ช่วยในการจัดการจัดเตรียม การพิธี ในการบวงสรวงถวายราชสักการะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับณลานพระบรมราชานุสาวรีย์มหาวิทยาลัยนเรศวรได้รับมอบหมายตั้งแต่เข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ยครับตั้งแต่ปี 2548 ก็ได้รับมอบหมายเรื่องของการจัดเตรียมเรื่องของการพิธีเริ่มตั้งแต่ปี 50 เนี่ยได้รับมอบหมายงานหลักเลยก็คือเรื่องของการจัดสร้าง เหรียญสมเด็จพระนเรศวรมหาราชขององค์การนิสิต นะครับตอนนั้นเป็นการจัดสร้างที่ใช้งบประมาณขององค์การนิสิตซึ่งงบประมาณไม่มากครับจึงต้องจัดการเอง แล้วก็การทำพิธีการเริ่มพิธีบวงสรวงหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ดำเนินการด้วยตัวเองแล้วก็คณะทำงาน นะครับขององค์การนิสิต จึงนับได้ว่าเริ่มอย่างเต็มตัวเนี่ยก็ตั้งแต่ช่วงของปี 50 เป็นต้นมานะครับ เรื่องของความเชื่อความศรัทธาต่อพระองค์นะครับ เชื่อในเรื่องของพระองค์เป็นสมมติเทพ ครับในเรื่องของพระมหากษัตริย์ไทยเนี่ยมีความเชื่อว่าพระองค์สืบวงพงพระนารายณ์ เป็นพระนารายณ์ลงมาจุติแบ่งภาคมาเพื่อมาเป็นกษัตริย์ปกครอง นะครับแต่ในความเชื่อส่วนตัวที่มีต่อองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระองค์จุติมาเป็นพระมหากษัตริย์แล้ว นอกจากการที่จะเป็นผู้สร้างเมืองรักษาเมืองอย่างพระนารายณ์และพระพรหมแล้วพระองค์ยังมีภาคของการเป็นมหาปราบก็คือการสู้รบการปกป้องการต่อสู้และทำลายล้าง เรื่องของศัตรูเพราะฉะนั้นพระองค์จึงมี ลักษณะของมหาเทพทั้งสามพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นพระอิศวร ผู้ทำลาย พระนารายณ์ผู้รักษา และพระพรหมผู้สร้าง เป็นมหาเทพสามพระองค์รวมกันเป็นองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวของพี่ก่อนนะครับ ทำให้เรามีความเคารพนับถือศรัทธาต่อพระองค์ยึดมั่นเป็นขวัญกำลังใจโดยเฉพาะเรื่องของตั้งแต่มาเรียนตั้งแต่ปี 48 จนถึงเรียนจบแล้วก็ทำงานที่มหาวิทยาลัยนเรศวรต่อเลยเพราะฉะนั้น พี่ถือว่าพระองค์ เป็นเหมือนพ่อนะครับ เป็นเหมือนบิดาให้ความคุ้มครองให้การปกปักรักษาดูแลบุตรเพราะฉะนั้นเวลามีเรื่องทุกข์ร้อนใจนะครับหรือไม่สบายใจหรือปรารถนาสิ่งใดๆที่มันคิดว่ามันจะต้องยาก นะครับพี่จะไปขออธิษฐานต่อพระองค์ เพื่อขอพรมงคล ให้มีขวัญมีกำลังใจ มีพลังที่จะขับเคลื่อนในการที่จะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองคิดหวังนะครับหรือแก้ปัญหาหรือปรารถนาได้ หลายๆครั้งนะครับแทบจะทุกครั้งเลยอันนี้ต้องบอกเลยว่าแทบจะทุกครั้งที่ไปขอพรต่อพระองค์ ก็จะประสบความสำเร็จตลอด การขอพรพระองค์ท่านนะครับ จะต่างจากหลายๆท่าน หรือว่าอาจจะต่างจากประเพณีนิยมของชาวมอนนิดนึง นะครับการขอพรพระองค์ท่านพี่จะขอและพี่จะบอกว่า ขอให้ลูกสมความปรารถนาขอให้ลูกมีกำลังใจขอให้ลูกมีพลังที่ดีที่จะขับเคลื่อนพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จที่ตัวเองปรารถนา และเมื่อสำเร็จสมความปรารถนาแล้วขอน้อมถวายในเรื่องของการช่วยเหลือสังคม ในเรื่องของการสร้างประโยชน์ให้แก่มหาวิทยาลัย หรือชุมชนโดยรอบเช่น การดูแลหรือว่าให้การช่วยเหลือน้องๆนิสิตนะครับที่มีปัญหาเรื่อง ฐานะเรื่องความไม่พร้อม ก็จะมีการช่วยเหลือแล้วก็นิยมทำบุญกับโรงพยาบาล นะครับเพื่อน้อมถวายต่อพระองค์ท่านครับ
มีมุมมองหรือความเชื่ออย่างไร
รู้สึกว่าที่นี่มันก็เหมือนกับว่าสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะเวลาแบบว่า อยากจะมาขอพรหรือว่าอยากจะอะไรคือเหมือนกับเวลาช่วงสอบอะไรเงี้ยเราก็อยากที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอะไรแล้วกันคืออ่านหนังสืออย่างเดียวมันก็อาจจะไม่พออะไรอย่างงี้คนที่นี่ก็ให้ความเคารพเยอะค่อนข้างเยอะทั้งนิสิตเองแล้วก็
บุคลากร
บุคลากรเองด้วยใช่ค่ะ
นิสิตมักมาขอพรช่วงเวลาไหนมากที่สุดคะ
ตอนเวลาที่จะต้องสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเป็นการยึดเหนี่ยวจิตใจของเราอะไรอย่างเงี้ยให้เรามีแบบว่ากำลังแรงใจ
นิสิตเนี่ยมีความเชื่อเกี่ยวกับการบนบานศาลกล่าวเรื่องช่วงสอบไหมคะ
มีความเชื่อมากๆเลยค่ะก็อย่างที่มาแก้บนวันนี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อหนึ่งเหมือนกันที่หนูแบบว่าบนแล้วก็ได้อย่างที่หวังก็เลยมาแก้บนวันนี้ค่ะ หนูอย่างวันนี้หนูก็บนด้วยการวิ่งค่ะแล้วก็
ถูลานไหม
เคยมีการถูลานค่ะแล้วก็มีการถวายพวงมาลัย
อยากจะทราบว่าพี่ๆเนี่ยมีความเชื่อยังไงถึงมาขอพรมาบนบานกันนะคะ
ก็มองว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ อย่างหนึ่งแล้วก็เป็นที่พึ่งทางใจของ ชาวมอนเรศวร ถึงได้แบบ เข้ามากราบไหว้บูชาอะไรอย่างเงี้ยปกติก็จะมา ทุกเดือนอยู่ละเดือนละครั้งประมาณนี้อย่างน้อยเนาะบางทีก็อย่างน้อยเดือนละครั้งประมาณนี้
อยาก
พี่ทำงานอยู่ที่นี่
ใช่ค่ะ
ทำงานอยู่ที่กองคลัง
อยู่ติดกับลานสมเด็จด้วย ที่ทำงานอยู่ที่กองคลัง
ใช่ก็เลยถือว่า ก็มาบูชาตลอดอยู่ละครับบางทีก็ขอพรส่วนใหญ่ก็ขอพรในเรื่องของการทำงานขอให้ทำงานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ตลอดไปอะไรเงี้ยมีกัลยาณมิตรที่ดีอะไรเงี้ยในการทำงานอะไรเงี้ยครับ ส่วนขอโชคลาภก็มีนะบางทีก็อยาก <laughs> มีโชคมีลาภอะไรเงี้ยสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างถ้าบนก็จะเป็นพวงมาลัย
พวงมาลัย
การถูพื้น
แต่ส่วนใหญ่ที่
แล้วก็ไก่ แล้วก็ตัวรูปปั้นไก่
ไม่เคยมาถวายดอกไม้หรือเคยมาถวายของกินอะไรอย่างงี้ไหมคะ
มีถวายดอกไม้พวงมาลัย
หนูก็มาขอพรเรื่องติดรอบ portfolio รอบแรกค่ะ หนูมาบนที่นี่แบบขอให้ติดแล้วก็ ถ้าติดจริงก็มาแก้บนกับครอบครัวค่ะ ก็มากันทั้งครอบครัวเลย
หนูก็มาขอพรเรื่องเกี่ยวกับการเรียนค่ะ ขอให้ได้คะแนนดีๆ ได้เกรดดีๆอย่างเงี้ยค่ะ
บนสำเร็จไหมคะ
สำเร็จนะคะ หนูขอให้ผ่าน F หนูก็ได้ค่ะ แบบไม่ติด F อย่างเงี้ยค่ะ
สักการะช่วงไหนมากที่สุดคะ
หนูมาช่วงบ่ายค่ะ เพราะตอนนั้นที่เขามา สัมภาษณ์รอบ port ค่ะ ก็พ่อแม่ก็มาช่วยบนไว้
หนูชอบมาช่วงดึกๆค่ะ เพราะว่าคนไม่ค่อยเยอะค่ะ แล้วก็บรรยากาศดีด้วยค่ะ
พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ถือเป็นศูนย์รวมจิตใจของนิสิตและบุคลากรมหาวิทยาลัยนเรศวร ซึ่งมีความศรัทธาและความเชื่อต่อองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในการสักการะขอพรหรือบนบานด้านการเรียนและการงาน โดยส่วนใหญ่ผู้ขอพรหรือบนบานมักจะประสบผลสำเร็จตามที่ขอด้วยการถูลานหรือการทำความดี ถวายแด่องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช